อ่ะอยากให้นิวพีครับพูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมเปิด pop-up store วันนี้ครับเป็นไงบ้างหน่อยครับเป็นไงบ้างครับอ่ะ ไปก่อนพี่นิวก่อนได้ยังไงได้ครับเริ่มเลย
ครับก็จริงๆวันนี้เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเปิดแบบ pop-up store ของtuntunzaiในวันนี้นะครับก็จริงๆวันนี้เนี่ยตรงนี้เป็นที่แรกเลยนะครับที่มาเปิดในประเทศไทยนะครับแล้วก็อยู่ที่เอ็มสเฟียร์นะครับก็จริงๆงานนี้เนี่ย จัดขึ้นนะครับประมาณ 1 เดือนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้ลองมานะครับมีแบบสินค้ามากมายเลยทั้งไม่ว่าจะเป็นแบบว่า ของแล้วก็เป็นแบบขนมหรือว่าแม้แต่เครื่องดื่มเองนะก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาแบบถ่ายรูปหรือลองมาชิมดูครับผม
ก็มีประมาณ2โซนนะครับผมเป็นโซนเกี่ยวกับขนมแล้วก็เป็นโซนที่ขายแบบอ c เซสซอรี่ต่างๆคิดว่าถ้าเกิดใครมาเนี่ยน่าจะชอบเพราะว่าคาปิบาร่าน่ารักมากครับผม
ส่วนตัวพอได้เดินแล้วนี่ชอบโซนไหนเป็นพิเศษเป็นตัวไหนที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษ
ชอบโซนตุ๊กตาครับเดี๋ยวน่าจะได้ตุ๊กตาคาปิบาร่าที่เป็นแบบเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
ของผมก็เป็นโซนตุ๊กตาเหมือนกันครับแล้วก็เมื่อกี้เหมือนจับมีตัวของเป็นแบบตุ๊กตาอันนึงแล้วก็ที่มันแบบบีบๆได้แต่ว่ามีกลิ่นด้วยครับเป็นแบบกลิ่นหอมของขนมปังอะไรเงี้ยก็อยาก
เป็น squishy
เป็นแบบอยากให้ทุกคนได้มาลอง
อย่างตัวมาสคอตก็น้องคาปิบาร่าก็น่ารักมากเราได้เห็นแล้วรู้สึกยังไงกับน้องบ้างครับ
ครับ
ตัวมาสคอต
อ๋อตัวมาสคอตโอ้น่ารักมากเมื่อกี้มีเต้นแบบ
โทมัสก็
ยึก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 น่ารักมาก
แน่ น้องสนมาก
ใช่
ได้เห็นสัมผัสกับน้องอะไรยังไงความน่ารักของเขา
ก็จริงๆ เราก็ได้เล่นกับเขาเมื่อกี้แล้วก็ได้เต้นได้คุยเลยก็มีความน่ารักตามแบบความมัสคอตอยู่แล้วแล้วก็จริงๆด้วยคาปิบาร่าที่เป็นแบบธีมของตรงนี้เนี่ยก็แบบว่าน่ารักมากๆอยากให้ทุกคนได้แบบได้เห็นได้รู้สึกเหมือนกันได้มาลองใช่
ได้ มาลองเนาะเพราะมันน่ารักมากเมื่อกี้แบบผมกอดไปเลยอะไรเงี้ยตอนถ่ายรูป
ถ้าอยากให้แนะนำหนึ่งตัวที่เราชื่นชอบในนี้ครับอยากจะแนะนำอะไรบ้างแบบแฟนคลับที่แบบชอบตามเราอยู่แบบบ้าง ตามเราอะไรอย่างเงี้ยตัวไหน
จริงๆพี่น่าจะชอบตุ๊กตาที่มันใส่ชุดเป็นฮาวายป่ะ
มีไหม ชื่ออะไร
อันไหน
ไอตัวใหญ่
อ๋อใช่ตุ๊กตาฮาวายตัวใหญ่เป็นคาปิบาร่าใส่ชุดเป็นแบบเหมือนฮาวายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เมื่อกี้พี่ถือ ผมชอบตัว เหมือนขนมปังเลมอนนะครับที่เป็นแบบรูปคาปิบาร่าอะไรเงี้ยเหมือนมันแบบเป็นสกุชชี่บีบได้ด้วยแล้วมันน่ารักมากคิดว่าเดี๋ยวแบบคงจะซื้อหลังจบงานแน่นอน
เอ๊ะอาจจะได้ฟรีก็ได้วันนี้
อย่างคนชื่นชอบ IP ที่จ่ายยังไงบ้างครับผมจ้ายังไงบ้าง IP ที่แบบ ชื่นชอบยังไงบ้าง
ไม่ถึง
บอกลักษณะเป็นสามคำหรือว่า ได้ครับ
บอกลักษณะสาม
ลักษณะ ความพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ พิเศษความพิเศษสามคำ
อะไร
อ๋อโอเคโอเคอ๋อก็ สามคำใช่ไหมครับ น่ารัก สดใสแล้วก็หอมหวาน
เอออุ้ยทำไมมาดีซะด้วยโอเค ก็ ก็ โซนน่ารักสดใสครับสามคำ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากนะครับสำหรับแฟนๆที่สนใจเข้ามา pop-up store ที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากให้มา tuntunzai กันนะครับผมเป็น pop-up store ก็จัดงานประมาณ1 เดือนคิดว่าทุกคนที่หลงใหล character ของคาปิบาร่าเนี่ยโอ้โหมาที่นี่คือคลั่งแน่นอนแล้วก็ชอบแน่นอนมันน่ารักมาก
แน่นอน ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตั้งอยู่ที่เอ็มสเฟียร์นะครับผมก็ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปนะสามารถมาได้นะครับก็รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อ่ะซีรีส์ของเราตอนนี้คือจบไปแล้วจะมีซีซั่น2ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะคุณอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาก็คือแบบ
เอ้า โยนเลย
พูดได้
โยนก่อนเลย
จริงๆซีซั่น2ก็ ตอนนี้เหมือนกำลังเริ่มทำบทกันครับผมแล้วก็ จริงๆก็คร่าวๆก็จะเป็นเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของสองคู่ครับผมคือ โฟมดเชียนแล้วก็บ้าบิ่นบัวเนี่ยก็จะเป็นแนวที่โชว์ด้านความหวานขึ้นประมาณนี้ฮะ อุ้ยเลิกลากไปหมดเลยอะ โชว์ด้านความรักกันมากขึ้นครับของสองคู่
คือบทมันจะเปลี่ยนมันจะพลิกไปจากแบบข้างเลิฟข้างอะไรอย่างเงี้ยสำหรับซีซั่น2
ผมว่าจริงๆแล้วซีซั่น2เนี่ยมันก็ได้เห็นเรื่องของการพัฒนาตัวละครมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าจริงๆแล้วพอเราผ่านซีซั่น1มาแล้วเนี่ยของความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบกักๆถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนมากขึ้นมันจะเป็นอย่างไรอะไรก็ต้องรอติดตามดูครับผม
อันนี้ความพร้อมของเราตอนนี้ความพร้อมของพร้อมอะไรอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เอาความพร้อมของเราที่จะถ่ายซีซั่น2ดีไหมเตรียมตัว
อ๋อ จริงๆ จริงๆความพร้อมเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราก็ใส่สูตรกันมาอยู่แล้วนะในทุกๆงานอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่ามันก็เตรียมตัวหลายๆอย่างทั้งการกลับไปเป็น character เดิมหรือว่าทำยังไงที่เราจะทำให้เหมือนเล่นใน character เดิมแล้วมันมีสีสันหรือมีมิติมากขึ้นของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แล้วก็ จริงๆคิดว่าเรื่อง character ก็ไม่ได้เปลี่ยนมากแต่ว่าจะเป็นเหมือนกับว่าเคมีของแต่ละคู่มากกว่าที่จะพัฒนาไปเป็นยังไงหลังจากที่ซีซั่น1ที่จบไป
เออใช่
EP 7เหมือนได้เป็นแฟนกันลงเอยแต่ว่าเหมือนอยากให้คนดูเห็นมากกว่าว่าหลังจากที่ลงเอยกันแล้วเนี่ย แต่ละคู่จะเป็นยังไง
มันจะมีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
แต่ละคู่จะเป็นยังไง
มันจะมีเอ๊ะแบบซีซั่นหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดู
อ๋อนี่เหรอ NC อะไรอย่างนี้จะมีเพิ่มหรือลดน้อยลงไปไหมครับแบบที่ NC จิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อผมว่าจริงๆแล้ว ด้วยการเป็นแฟนเนี่ยผมว่ามันก็จะหวานขึ้นแหละแต่ว่าจริงๆมันอาจจะต้องมีบางอย่างเพื่อแบบว่าให้มันแบบกลมกล่อมมากขึ้นเพื่อแบบไม่ให้เลี่ยนมากเกินไปหรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้เดาเอา
อ่า
คิดว่าเสริมให้มีมิติมากกว่าแต่ละคู่อะไรเงี้ย
เออเออ ใช่
ที่อยากเห็นเวลาหวานหวานกันต้องได้เป็นยังไงคู่เรา
ครับ
หวานหวานกันเออแบบในละครก็ถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วคุณกับเขาถ่าย
ผมเหรอ
หวานหน่อยเออคู่เราสิ
เอ้ยผมไม่ค่อยผมปกติผมเป็นปกติคุยกันปกติใช่ไหมล่ะ
ไม่มีหรอ
ใช่
เออ
เออแต่ว่าทีนี้มันแบบซีซั่นแรกมันดีแล้วซีซั่น2มันจะแบบกังวลหรือกดดันอะไรอยู่ไหมถ้าเราแบบ
เออ
จริงๆก็ กดดันประมาณนึงเพราะว่าเหมือนซีซั่นหนึ่งก็ทำไว้ดีมากแล้วก็สร้างเขาเรียกอะไร
เพื่อ
แรงกระเพื่อมใหม่ๆอย่างเงี้ยเหมือนคนทำเล็บตามหรือว่าเพลงของพี่นิวที่เป็นไวรัลเองอะไรเงี้ยก็คิดว่าซีซั่น2น่าจะต้องเพิ่มความพิเศษมากขึ้นเยอะเหมือนกันครับจากซีซั่นแรกอะไรเงี้ย
อืม
แต่นอกจากจะมีแฟนมีตด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ไปไหนอะไรที่ไทยด้วยไหม เอเชียแบบหรือว่าแบบของเราแบบ ยุโรป
อ่า
ตอนนี้มีที่ไทยก่อน
จริงๆต้องบอกก่อนว่าแฟนมีตเนี่ยมีที่ไทยเป็นที่แรกก่อนครับแล้วก็ยังไงถ้ามันมีเป็นแบบว่าคืบหน้าหรือว่ามีที่ไหนหรือเพิ่มเติมรอบไหมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดตามได้ที่ IG ของลูกี้ครับแต่ว่าตอนนี้มีที่ไทยเป็นที่แรกครับ
กำหนดวัน
ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเดือนมิถุนา
ครับก็สามารถเข้าไปติดตามที่ IG ของลูกี้ได้ครับ
ใช่ครับผม
ความพิเศษเราจะได้เห็นอะไรนะอย่างแฟนนี้สมัยนี้คือบอกเลยว่าปรากฏว่า advance มากเลยแบบใส่สลิงมีปีกอะไรเยอะไปหมดเลย โชว์อะไรหลายๆอย่างนะ
พีเจอาจจะแบบว่าพีเจอาจจะเล่นมายากลบนเวที
จิ้นอ่ะ อ๋อจริงเหรอลองซิ
แต่
เออ
แต่จริงๆมีความพิเศษครับจริงๆตอน4 โมง 5 โมงเพิ่งปล่อย teaser ของ fan meet ไปตัวแรกครับก็
ใช่
แน่นอนว่าพิเศษแน่นอนครับผมจากแบบพัฒนาโชว์ของเราอะไรเงี้ย
ก็อาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นหรือว่าอะไรที่แบบทุกคนอยากจะเห็นก็อาจจะได้เห็นในงานนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นก็รอดู
ฝึกซ้อมอะไรกันเริ่มพูดอะไรเรื่องของเพลงเรื่องของการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเริ่ม
ผมว่าจริงๆเรื่องของเพลงก็ต้องซ้อมครับแต่ว่าเรื่องของการพูดคุยอาจจะไม่ต้องซ้อมเพราะพูดกันแฟตอยู่แล้ว
การแบบ
แต่จริงๆมีการพูดคุยหมายถึงว่าแบบอยากจะโชว์อะไรอย่างงี้มากกว่าเริ่มมีแล้วครับ
ใช่ไหม อ๋อใช่
ก็คิดว่า ทุกคนน่าจะชอบ
น่าจะชอบครับ
น่าจะชอบ
ก็เราติดตามกันเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
ให้ผู้ฝาก
ก็ฝากด้วยนะครับผมเดือนมิถุนายนจะมีแฟนมีตแรกของพวกเราทั้ง4คนครับผม GELBOYS สถานะกั๊กใจก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ และบอกว่ามีโชว์พิเศษแน่นอนแล้วก็ได้เห็นมิติใหม่ๆของพวกเรามากขึ้น
สนุกนะครับ แล้วก็มีแบบอาจจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนมานะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ครับ
ที่สวัสดีนะคะ
ับ